ครับ สวัสดีครับ ผมดาบโป้งชลบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับรถ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นตัว Suzuki Caribean Sporty นะครับ ว่าจะมาแนะนำว่า ใช้ยังไงมั่งนะครับ เป็น รถโฟวินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่ารถรุ่นนี้ ดียังไงนะครับ ไม่ได้มาขายนะครับ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ผจญภัยไปกับดาบโป้งนะครับ Facebook ก็ เพจ ดาบโป้งชลบุรีกาลาดนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับแล้วก็มาดูตัวรถเลยนะครับ ดูรอบๆคันเลยนะครับ อันนี้แต่งมาแล้วนะครับ แต่งมาเรียบร้อยแล้ว ยกสูงมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 1,300 ซีซีนะครับ จากโรงงานเลย ใช้เบนซินนะครับ ไม่ใช่ดีเซลนะครับ รถรุ่นนี้บางคนนึกว่าเป็นดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง 1,300นะครับ เครื่อง เล็กมากนะครับ เครื่องไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้ดีครับ เหมาะสำหรับ body ตัวนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูรถก่อนนะครับคร่าวๆครับ สวยครับ ผมใช้มาเกือบ10 กว่าปีแล้วครับ รุ่นนี้ ก็น่ารักดีนะครับ <laughs> ใช้ดีครับ ไม่เคยงอแงเลยรุ่นนี้ ครับ เดี๋ยวจะมาเจาะ การใช้คร่าวๆนะครับ ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ก็ ใช้เขาก็พอจะรู้บ้างนะครับ จะได้มาบอกเพื่อนๆนะครับ จะได้ บางคนไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อยากจะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยก็คือยางเนี่ยครับ ยางตัวนี้เป็น33 นิ้วนะครับบิ๊กฮอนนะครับแม็กซิสนะครับ ใส่ แม็กมา 6 ก้านนะครับแม็กตัวนี้ แล้วก็ เขาเรียกว่าปรับตัวนี้ปรับโฟวินนะครับ ของวอนนะครับ ก็ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นโป่งเย็บนะครับ ก็ไปทำมา ทั้งหมดก็ จากสำนักแต่งนะครับ ก็เป็นสำนักแต่งที่อยู่กรุงเทพนะครับทำมา ชุดหน้าก็จะเป็น ตัวแต่งนะครับ กระจังหน้าก็จะไม่ใช่ของเขาแล้วก็จะเป็นตัวแต่ง แล้วก็มี กันชนก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก สั่งทำนะครับ handmade นะครับ ทรงเขาเรียกทรงบาจานะครับทรงบาจา ก็จะเข้ากับหน้าตาของรถหน่อย ทรงเดิมๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับชอบทรงแบบนี้มันดูดุดีครับ มาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเขาจะเป็น เพลานะครับเพลาหน้าเพลาหลัง เขาเรียกคานแข็งนะครับคานแข็ง จะมีทั้งคานหน้าแล้วก็คานหลัง เป็นระบบโฟวินนะครับ คร่าวๆอย่างนี้นะครับ รายละเอียดเราก็ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ บันไดเกือกม้านะครับ ก็เป็นของแต่งนะครับ นี่นะครับตัวของแต่งอีกตัวนึงก็คือ บนกระจกนี่นะครับเขาเรียก กันสาดกันฝนนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ เครื่องตัวนี้เป็นรหัสนะครับ SJ413 จากโรงงานเลยนะครับ ใช้ดีครับถึกทนมากยิ่งร้อนยิ่งวิ่งครับตัวนี้ ครับนี่ครับความคลาสสิกของเขาครับ จะเป็นย้ำหมุดนะครับ ประตูเขาจะเป็นแบบนี้ไม่ได้อยู่ข้างในนะครับ จะเป็นตัว เขาเรียกความคลาสสิกนะครับตัวนี้ รถรุ่นนี้ก็อายุประมาณ20เกือบ30ปีแล้วนะครับ ไม่รู้ น่าจะใช่นะครับน่าจะประมาณเกือบ30ปีแล้ว นะครับ ความคลาสสิกของเขานะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อน ยกสูงก็ตอนนี้ก็ใช้โชค ยกขึ้นมานะครับแล้วก็มีแหนบแต่งนะครับ แหนบตัวนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ของแต่งเขา เดี๋ยวผมพูดไปจะพูดผิดเดี๋ยว ให้ดูไว้เฉยๆครับ เนี่ยครับ ของแต่ง ก็ยกขึ้นก็น่าจะหลายนิ้วอยู่นะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับ ข้างหลังก็จะเป็นยกขึ้นมานะครับ ข้างหลังก็จะเป็น คานแข็งเหมือนกันนะครับ เป็นคานแข็ง ก็จะเป็นระบบ เขาเรียกเป็นแหนบนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย รุ่นนี้ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับ จะแข็งแข็งหน่อย นะครับเติมน้ำมันก็เบนซินนะครับ91ตัวนี้ roll bar ก็เป็นของแต่งเขานะครับ ของแต่งต้องสั่งพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของนะครับ แต่ผมติดแก๊สตัวนี้ก็เอาไว้ใส่แก๊สนะครับ ไม่ให้ปิดบังว่า ต่อไปก็จะเอาออกก็ได้แล้วก็เราใส่ เอาไว้เก็บของได้ครับ กันชนเขาก็จะเป็นกันชนเป็นเหล็กนะครับ กันชนเหล็ก นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่แขวนล้อครับ น่ารักดีเหมือนรถจิ๊บเลยครับ รุ่นนี้ก็น่าจะถอดแบบมาจากรถจิ๊บของอเมริกานะครับ ทรงเขาจะคล้ายๆรถจิ๊บนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ย ประตูเขาไม่ได้เปิดเหมือนชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเปิดยังไง เนี่ยเปิดอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เปิดไม่เหมือนใครเลยครับ <laughs> ก็จะเปิดเป็นบานพับอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เปิดลงมาแบบปกตินะครับ จะเปิดเป็นบานพับ แล้วเวลาปิดก็ต้องปิดแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวพังครับปิดเบาไม่เข้านะครับต้องปิดแรงๆโอ้ดูนะครับไม่พังครับ ซูซูกิแข็งแรงครับ มาต่อด้วย นี่ครับท่อไอเสียสแตนเลสนะครับ ของ Nitto นะครับ Nitto แท้เลยครับ Nitto ยางก็บอกไปแล้ว ครับ ก็จะมีคร่าวๆนะครับ แต่ไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟข้างไฟเลี้ยวน่าจะเป็นไฟเลี้ยวครับ กระจกก็จะเป็นกระจกเขาก็จะเป็นแบบ พับแบบ หมุนได้นะครับใช้มือนะครับ แล้วก็ กระจกเขาใช้มือหมุนนะครับ เป็นบานใหญ่ แล้วก็ เนี่ยครับทีเด็ดครับทีเด็ด ผมยังเก็บตัวนี้ไว้อยู่นะครับเนี่ยคู่มือครับ คู่มือ Suzuki Sporty นะครับ ยังติดรถไว้อยู่นะครับวันนี้หายากนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเราจะใช้ยังไงนะครับ เก็บไว้ติดรถไว้ครับ เนี่ยครับ บานที่เปิดประตูก็ยังเป็นแบบโบราณอยู่นะครับ ยังเป็นแบบโบราณอยู่ครับ แล้วก็จะเป็นมือ หมุนก็จะเป็นไอเขาเรียกอะไรที่หมุนกระจกครับแบบโบราณครับ นะครับของเขาก็จะไม่เหมือนคนอื่นเห็นไหมครับ จะมียางช่วยดึงประตูนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเป็นเหล็ก กันกระแทกเวลาสมมุติเราไป ขึ้นเขาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุก็จะช่วยกันตรงช่วยขาได้นะครับ ครับ ก็ ข้างหน้าภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ครับมาดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับของเขา ก็จะมีเก๊ะเก็บของ มีช่องแอร์ ปรับแอร์แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ยังมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่นะครับเนี่ย ที่เขี่ยบุหรี่อันนี้ที่จุดบุหรี่ แล้วก็เทป แล้วก็มีจอนะครับวัดรอบไมล์ กี่กิโลเมตรแล้วก็น้ำมันความร้อนนะครับปกติ นี่ก็เป็นพวงมาลัยนะครับ แล้วมาดูเกียร์นะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ 4 wheel นะครับ เวลาเราจะใช้ก็ต้องปรับตัวนี้ เข้าเกียร์ 4 wheel นะครับ ขึ้นเขาสบายเลย ครับภายในก็จะมีแค่นี้นะครับโอเคครับ ครับต่อไปก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างเลยห้องเครื่องจะ ไม่ค่อยสะอาดนะครับก็ตามสภาพนะครับ เครื่องก็จะเป็น 1,300 ซีซีนะครับ เป็นขับหลังนะครับโฟวินก็ต้องขับหลัง เครื่องเขาไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ ใช้ดีครับรุ่นนี้ครับทนครับ ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ มันไม่ค่อยมีระบบไฟฟ้าไม่ค่อยมีอะไรมาวุ่นวายเป็นเมนนวลนะครับ ก็จะ เรื่องอะไรเรื่องเครื่องก็ไม่มีปัญหาความร้อนอะไรก็ไม่มีปัญหาใช้ดีครับตัวนี้ ผมยังไม่อยากจะขายเลยครับใช้ดีมาก ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำรถนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะ หาไว้ เอามาใช้นะครับใช้ดีครับรุ่นนี้ครับแนะนำเลยครับ ก็ จบคลิปนะครับก็ขอฝาก ช่อง YouTube นะครับผจญภัยไปกับดาบโป้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยแล้วก็ Facebook นะครับเพจ ดาบโป้งชลบุรีกาลาดนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับต่อไปก็ เดี๋ยวมีคลิปดีๆเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณนะครับ